สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหอมอีกแล้วค่ะ ข้าวแลงเด้อค่ะ มื้อนี้หอมพาหยัง ไอมีหยังมาสู่กิน ขอโทษเด้อค่ะ เว้าผิด หอมมีหยังมาสู่กิน หอมเฮ็ดสุกี้เด้อค่ะ ให้แฟน แฟนกินเรียบร้อยแล้ว หอมก็เฮ็ดแค่น้อยเดียวเด้อค่ะ สุกี้นั่นนะ แล้วก็ทอดหมูค่ะ นี่ทอดหมู แล้วก็ป่นปลากระป๋องนะคะ ป่นปลากระป๋อง เพราะว่าสุกี้หอมเอาให้เบิ่งบ่ได้ เพราะว่ามันล้นเด้อค่ะ แล้วก็หอมก็มี อันนี้ผักปังเด้อค่ะ หอมเก็บมาลองลวกกินเบิ่งนะว่าสิแซ่บบ่ ก็มีแครอท แล้วก็ใบกระเทียมเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจหอมอยู่ตลอดเวลาเด้อค่ะ อีพ่ออีแม่ พี่วิไล พี่จิตร พี่น้อย น้องน้อย พี่ก้อย น้องก้อย พี่ใจ พี่วัน ยายวัน ป้าไก่อินเดีย มา น้องน้อย หอมเอิ้นทั่วโลก ทั่วอีสาน ทั่วเอเชียนะคะ พี่หนึ่ง พี่แก้ว มากินนำกันเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน แซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บๆ นำกัน อุ้ย จานใหญ่โพด ข้าวฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆ แล้วหอมก็มีชานมเย็นนะคะ ชานมเย็น แซ่บๆ แซ่บ มากินนำกันเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน เด้อค่ะ เพิ่น บัดทีนี้แซ่บๆ บัดทีนี้ กล่องข้าวหอมเอากระดาษมันใส่ห้อง เพราะว่ามันสิได้เก็บความร้อนน่ะนะ ผักปัง มาเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน ป่นปลากระป๋องแซ่บๆ กระเทียม มีลูกโดดนำ หิวข้าวหลายจนสั่น ผักปังนี่ก็แซ่บ กลิ่นหอมต้นหอมขึ้นจมูก หมูทอดแซ่บจับ สุกี้ก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ แซ่บ มื้อเช้าไปเฮ็ดงานลืมมาข้าว หอมไข่คือเก่า เอาข้าวไปต้ม ต้มจนว่ามันเป็นยาง แล้วไปนึ่ง เวลาใส่หวดเฮาก็เปิดน้ำใส่ให้ล้างเมือกออกนะ บ่ต้องแช่ข้าวเลย อ่อนคือเก่านี่อ่อนอ่อนอ่อน นิ่มอีกต่างหาก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ได้หนึ่ง ผักปังเลยแซ่บนะ แซ่บเป็นป่นปลากระป๋อง สุกี้บ่กินเลย โอ้ยเผ็ด พริกสี่หน่วย เผ็ด ข้าวนมเย็นแซ่บหอมก็สิไปแล้วนะคะหอมบ่ไหวแล้วหอมอิ่มแล้ว กับข้าวนี่ไว้กินมื้ออื่น เดี๋ยวหอมก็สิเข้าไปเฮ็ดงานนำเด้อค่ะ ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมเด้อค่ะ เข้ามารับชมคลิปเด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์เด้อค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะสวัสดี